ตอนนั้นเนี่ยประมาณสักประถมต้นเนี่ยแหละแม่ก็ส่งไปเรียนว่ายน้ำแต่เรียนแล้วว่ายไม่เป็นมันมีอยู่วันหนึ่งมีเด็กคนหนึ่งหมวกของเด็กคนนี้ลอยอยู่ตรงสระที่เป็นน้ำลึกกูไม่รู้ว่าตอนนั้นกูรู้สึกอะไรกับเขานะกูแค่รู้สึกอยากจะเอาหมวกอันเนี้ยมาให้น้องคนนี้ว่ะกูทนไม่ได้จริงๆกูพุ่งลงไปเลยเว้ยเติ๊ด
ปั่นจักรยาน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินไปคุยไป
สวัสดีครับ เฮ้ย
รายการที่เราไม่ได้ถ่ายนานแล้วเพราะว่า
เพราะว่า
ไม่มีใครจ้าง
แปลกเนอะ
แปลก
รายการดีดี
วันนี้กลับมาเพราะอะไร
มีคนจ้าง
เขาบอกว่ากินข้าวเนี่ยต้องดูเทพลีลาไปด้วยเพราะรู้สึกกินไม่อร่อย
แล้วเขาได้ความรู้
ไม่แน่ใจได้บ้าง
ได้บ้าง
บาง EP
จริงเหรอวะ
จริงโอเควันนี้นะครับเรื่องที่ เราจะมาพูดถึงก็คือทุกคนนะครับเชื่อว่าทุกคนเลยแหละน่าจะมีประสบการณ์ที่แบบเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อผลประโยชน์ของคนอื่นแต่ว่ามันเฟ
เฟลเหรอ
ลคือแบบมันไม่เท่เหมือนในหนัง
มันไม่ได้เท่เหมือนซูเปอร์ฮีโร่ในมาเวลเหมือนงั้น
มันไม่เท่เหมือนซูเปอร์ฮีโร่คือแบบว่าเราเสียสละตัวเองแล้วแต่ว่าผลลัพธ์ออกมามันแบบแป๊กอะมันแป๊กผมเป็นปมเลยนะ
หรอ
คือการที่ผมจะช่วยอะไรแบบนั้นอีกเนี่ย
ไม่ทำแล้ว
คิดเยอะว่าเอ๊ะทำดีปะวะ
อ๋อเรื่องที่กูจะเล่าก็ไม่ทำเหมือนกัน
ทำแค่ตอนนั้น
ตอนนั้นรู้สึกฮีโร่นะ
เท่ไหมเท่
เท่มากเหมือนกันรู้สึกเท่มาก
ผมว่าทุกคนมีเรื่องนี้อ่ะก่อนจะเข้าเรื่องนะครับเรามาพูดถึงสินค้าที่นำพากินไปคุยไปกลับมาก่อน
โอเค ใช่
อ่ะอาหารที่อยู่บนหน้านะครับผมสั่งมาจาก Line Man
ครับ
นะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า Line Man เขามีแคมเปญเด็ดๆแคมเปญฮีโร่โปรคุ้มอิ่มโค้ดโค้ดโอเคโปรนี้นะครับมีร้านแบรนด์ดังๆจัดโปรเด็ดๆเพียบเลยนะครับถ้าคุณเข้ามาที่หน้า Food Delivery นะครับคุณจะเห็นไอคอน Line Man ฮีโร่โปรคุ้มเนี่ยเห็นไหม <laughs> จะเห็นแบรนด์ดังๆที่เขาลดสูงสุด 60%
เฮ้ย
แต่มันยังไม่เท่านี้ยังไม่พอนะครับด้านนอกเนี่ยมันจะมีไอคอนอีกตัวหนึ่งอิ่มโค้ดโค้ดลดเพิ่ม 30% ดูนะอันนี้ไม่ธรรมดาเขาจะลดเป็นช่วงเวลานี่ไงรับส่วนลดเพิ่มจากตรงนี้พี่ดูมันเป็นเวลาเห็นไหมตอนนี้กี่โมงละตอนนี้ 2:30 นี้ไม่ทันแล้วเนี่ยสมมติ 3โมงมันก็จะบอกว่าเวลา3โมงเขาจะมีส่วนลดอะไรบ้างเท่าไหร่บ้าง
ตอนนี้ประมาณ2 โมง 3 โมง เฮ้ยดีว่ะ
แล้วไปกดเก็บได้โอเคเล่าเรื่องประสบการณ์แบบว่าที่ช่วยเหลือคนอื่นแล้วมันแปลก
เรื่องพี่ไม่รู้ดูเท่กว่าหรือเปล่าเพราะมันเกี่ยวกับความเป็นความตาย
เรียกว่าเสียสละตัวเองเพื่อไปช่วยชีวิตคนอื่น
เดี๋ยวลองฟังดูก่อน <laughs> กูไม่รู้ช่วยชีวิตใครหรือเปล่านะแต่กูเชื่อว่ามันเกิดโมเมนต์ที่ดีสำหรับอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้รับแล้วกันตอนนั้นเนี่ยประมาณสักประถมต้นเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิดสักป.3 อ่ะแม่ก็ส่งไปเรียนว่ายน้ำเรียนว่ายน้ำไม่ใช่ทุกคนจะว่ายเป็นนะเว้ยไปเรียนว่ายน้ำแต่เรียนแล้วว่ายไม่เป็น
ปั่นจักรยานเป็นเงี้ย เนี่ยมันเราต้องว่ายน้ำเป็นนี่
<laughs> เดี๋ยวมึงต้องเข้าใจปมของคนก่อนคือจริงๆกูเนี่ยเป็นคนกลัวน้ำเพราะว่าเคยจมน้ำตั้งแต่เด็กตอนนั้นเลยจมน้ำแล้วก็มีคนช่วยขึ้นมารอดชีวิตขึ้นมาคราวนี้แม่เนี่ยเขาห่วงเขาก็เลยแบบส่งไปเรียนว่ายน้ำอยากให้ลูกว่ายน้ำเป็นนะก็จะมีครูเนี่ยสอนว่ายน้ำก็ไปทำท่าปลาดาวบ้างทำท่าอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ทำท่าปลาดาว
ปลาดาวไม่เคยอย่างนี้หรอ
<laughs> มีด้วยเหรอท่าว่ายน้ำปลาดาว
มีทำตัวกลมๆเงี้ยให้มันลอยฝึกให้มันเราลอยให้เรารู้สึกกั้นหายใจอ่ะ
ทำตัวกลมๆไม่ใช่แล้วปลาดาวมันจะกลมได้ไง
จริงๆเกาะเข่าแล้วก็มีปลาดาวอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคให้ลอยให้ลอยโอเค
ตอนนี้มันยืดไม่ได้ไง นึกออกไหมแล้วก็มีเกาะขอบสระตีขาจริงๆแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่เริ่มเหมือนจะว่ายเป็น
เรียกว่าพอจะอยู่เหนือน้ำได้บ้าง
อยู่เหนือน้ำลอยแต่ไม่สามารถลอยตัวได้
ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้
ยังไม่ใช่กูเนี่ยอย่างนี้ได้
คือถ้าไปท่านี้ไปได้เรื่อยๆ
สามารถเคลื่อนได้
แต่ถ้าหยุดจม
เอางี้ถ้าไปท่านี้แล้วมีคือออกซิเจนติดหลังอ่ะกูว่าได้หลายโลอ่ะ
เมื่อไหร่จะเสียสละเพื่อช่วยเหลือคนอื่น
ใกล้แล้ว <laughs> มันมีอยู่วันหนึ่งก็เรียนเสร็จแล้วแล้วมันก็มีตอนนั้นคือสระตื้นก็เดินขึ้นมาแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งเขาเนี่ย
จมน้ำ
เฮ้ย มึงแม่งเดาผิดว่ะ <laughs> หมวกของเด็กคนนี้เด็กกว่ากูเป็นเด็กผู้หญิงจำได้เลยสีชมพูลอยอยู่ตรงสระที่เป็นน้ำลึกที่เป็นสำหรับสระลึกอะ ลอยอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วเขาก็แบบเขาไม่ได้ร้องไห้นะเขาแค่มองว่าหมวกนี้เขาจะเก็บไม่ได้กูมองเด็กคนนี้แล้วกูไม่รู้ว่าตอนนั้นกูรู้สึกอะไรกับเขานะกูแค่รู้สึกอยากจะเอาหมวกอันเนี้ยมาให้น้องคนนี้ว่ะกูทนไม่ได้จริงๆกูพุ่งลงไปเลยเว้ยเติ๊ด
ซูเปอร์ฮีโร่ฮีโร่เหว่ง เอากระโดดลงไปเลย
<laughs> กูก็เลยพุ่งลงไปไปที่ท่าที่ครูสอนมาแค่นี้แหละ ฮึบ สุดยอดเลย <laughs> รู้สึกดี <laughs> พุ่งลงไปแล้วแบบตอนนั้นน่ะตอนที่พุ่งลงไปจังหวะนั้นไม่มีแว่นว่ายน้ำด้วยก็เลยพุ่งลงไปแล้วก็แบบ เอาให้ได้อ่ะเพราะจังหวะที่แบบจะหยิบอ่ะตาก็ไม่ค่อยเห็นมันก็เริ่มแบบปุ๊บปักปุ๊บปักอ่ะแล้วหมวกอยู่ตรงนี้สมมติชามนี่เป็นหมวกมือนี่เป็นกูลอยมาฮึบ
ไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดนมันจะไปไกลกว่าเดิม
แม่ งวืดจังหวะแม่งวืดปั๊บตบตบทุบแล้วมันวืด
ลอยไปเลย
แม่งไปอีกไปไกลเรื่อยๆแล้วกูก็หายใจเข้ายากอยู่แล้วก็เลยแบบตะเกียกตะกายหายใจแล้วก็ตามน้ำก็เข้าตาแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าใจตอนนั้นน่ะคือมันก็เริ่ม
ไม่เท่ละ
ไม่รู้เท่หรือเปล่าเริ่มกลัวเฮียจะตายหรือเปล่าเนี่ยกูชิบหายแล้วก็เลยกั้นอีกทีหนึ่งแล้วไปตะปบพึบได้จับเต็มมือเลยแม่งอยู่กลางสระแล้วตอนนั้น <laughs> จับได้แล้วพึบแล้วมันจม <laughs> กูก็ตะเกียกตะกายโผล่ขึ้นมาแล้วกูก็โยนหมวกเต็มแรงไปที่ฝั่ง
ถึงไหม
คิดว่าถึงนะแต่ไม่ค่อยได้ชัวร์
ไม่ใช่เปล่าเต็มแรงแล้วมันแม่อยู่ข้างหน้า
ก็ กูก็อย่างเงี้ยกูก็พุกปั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 กละกูจมคือเอาพูดง่ายๆก็คือจมน้ำแล้ว
เฮ้ยนี่คือ moment ฮีโร่จริงนะตัวเองจะเอาไม่รอดแล้วแต่ว่าของที่เรามาช่วยอ่ะเราต้องโยนเข้าไปที่ฝั่งก่อน
ใช่ ที่บอกว่าเกือบตายคือกูไม่ใช่น้องคนนั้น <laughs> แล้วก็มีครู
ครูสอนว่ายน้ำ
ใช่ โดดลงมาช่วยกูอีกที moment นี้เกิดฮีโร่ถึง2คน
สำหรับผมนะนี่ไม่ fail นะ
ไม่ fail
เท่นะ
แต่กูว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะตั้งแต่นั้นอะ
เท่อยู่ ใช่ไง
จนไปทำคอนเทนต์ว่ายน้ำล่าสุดอะ <laughs> อ๋อว่ายน้ำเป็นอย่างนี้เอง
ไปเป็นแล้ว
<laughs> ดีขึ้น
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว ผมภูมิใจ
ภูมิใจในตัว
ภูมิใจตัวพี่ใช่ใช่
ว่าพี่ กูพุ่งลงไปเลยเว้ยเติ๊ด มึงตัดสินใจไม่ผิดหรอก <laughs> ไงต่อแล้วไงต่อ
โอเคของผม
มีคนแบบเกือบตายบ้างไหม
ไม่มีใครเกือบตายเลยผมไม่เป็นซูเปอร์ฮีโร่สู้พี่ไม่ได้หรอกสมมติพี่เป็นแบทแมนผมก็เป็นแค่โรบินน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันคนละจักรวาลกัน <laughs> มึงอาจจะเป็น DC กูเป็นมาเวลอะไรอย่างเงี้ยอ่ะต่อ
อ่ะของผมก็เป็นเรื่องการ เสียสละที่นั่งบน รถเกิดขึ้น2 ครั้งจนทำให้ปัจจุบันผมแบบคิดมากอ่ะ
คิดมากในการลุก
ใช่ว่าควรลุกไหมครั้งแรกไม่ได้เกิดที่เมืองไทยเกิดที่ ญี่ปุ่น
มันยังไงอ่ะ
ปกติเวลาคนแก่ขึ้นมาบนรถอ่ะ
อันนี้คือรถอะไรรถไฟฟ้า
รถบัสครับรถเมล์เวลาคนแก่ขึ้นมาบนรถเราโดยทั่วไปเราก็จะลุกให้ใช่ไหมเขาถือของพลุงพลังมาเราก็จะลุกให้อะแต่ว่าวันนั้นน่ะผมก็ไปญี่ปุ่นใหม่ๆด้วยความที่ไม่รู้วัฒนธรรมเขาเท่าไหร่คือเขาที่ญี่ปุ่นเขาไม่ลุกให้นะผมไม่เคยเจอ
อืม อืม อ๋อญี่ปุ่นไม่ต้องลุกให้เหรอ
ตอนผมอยู่ไม่เจอนะต่อให้แก่เข้ามาเลยหรือว่าแบบดูลำบากอะไรผมไม่เคยเห็นใครลุกให้ไม่เหมือนเมืองไทยอ่ะที่แบบตาม BTS อะไรเราก็จะเห็นการลุกให้อยู่เรื่อยๆใช่ปะ
อืม
เราก็ไม่รู้เราก็เป็นแบบจิตใจดีไงผมเป็นซูเปอร์ฮีโร่แบบจิตใจดี
ตอนนั้นใส่หน้ากากไหมตอนนั้น
ยังไม่แปลงร่าง
ยังไม่ใส่อ๋อ
เป็นร่างมนุษย์อยู่แล้วก็เราเห็นคนแก่ขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ยืนขึ้นอ่ะแล้วผมก็บอกเขาว่าโดโซ
ขนม แปลว่าอะไร
โดโซโดโซว่าแบบเชิญเชิญเชิญก็คือเราเชิญให้เขานั่งอ่ะ
เชิญเชิญเชิญ อืม
เขาไม่นั่งดิเขาไม่นั่งดิ
Hello, darkness, my old friend.
แล้ว
เขาไม่นั่งเพราะว่า
ใช่ใช่ ผมไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรเพราะผมฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออกอ่ะ
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงคุณป้าครับเขาด่าผมด้วย
ด่าว่าอะไร
แต่ชื่อว่าหญิงชงสีจามอยา
นี่ภาษาจีน <laughs> คือเขาด่าน่าจะด่าอารมณ์เหมือนแบบว่าเอ้ยจะลุกทำไมเออฉัน
เขาด่า ฉันยังไม่แก่ ฉันแบบ
ดูแลตัวเองได้อย่างนี้เหรอ
เดา นะใช่ใช่ไม่รู้เพราะอะไร
แล้วมึงทำไงมึงนั่งกลับหรือมึงลุก
ผมก็นั่งกลับ
อ๋อมึงนั่งต่อ
ใช่มันลุกแค่นี้มันลุกแค่นี้คือเขาขึ้นมาอย่างนี้เราลุกแค่นี้แล้วเราก็บอกให้เขานั่งเขาไม่นั่งแล้วเราก็เลยนั่งต่อแบบจ่อยๆซูเปอร์ฮีโร่จ่อยๆ คราวนี้เรื่องนี้ยังแบบไม่ปมเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่คนละประเทศอะ
อืม
ด้วยวัฒนธรรมแต่ที่ทำให้เกิดแบบตอนนี้การที่จะลุกให้ใครนั่งเราต้องคิดเยอะเหมือนกันมันเกิดที่ BTS เมืองไทยครับ BTS เวลาคนเยอะๆอ่ะบางทีเราเห็นเด็กอยู่ไกลหน่อยอ่ะ
อืม
เห็นเด็กแบบสะพายกระเป๋าเด็กประถมอ่ะเราก็ลุกขึ้นมาแล้วมันต้องมีการเดินทาง
เดินไปถึงน้อง
มันไม่เหมือนที่ญี่ปุ่นที่แบบว่าเราลุกปุ๊บแล้วเรานั่งเลย
อันนี้ก็คือต้องเดินไปถึง
เดินไปนิดนึงแล้วผมก็บอกว่าน้องๆนั่งไหมครับแล้วเขาไม่ตอบอะไรผมเลยเว้ยพี่ เขาแค่หันมามองหน้าแล้วเขาหันไป
เหมือนมึงเป็นอากาศเลย
เหมือนผมเป็นอากาศ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs> ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายทรงนักเรียนด้วยผมว่าหลายคนอาจจะมีประสบการณ์นี้เราจะนึกออกว่าผมหมายความว่ายังไงว่าเราไปเสนอที่ให้เขาแล้วเขาไม่นั่งเราจะเดินควับกลับมาแล้วก็นั่งลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันทำไม่ได้
ไม่ได้
เราก็ต้องหาคนอื่นคราวนี้มันมีน้องอีกคนหนึ่งอ่ะ
อยู่ตรงนั้น
ใช่ <laughs> คือเด็กมันเยอะอะตอนนั้นอะมันเป็นช่วงเวลาแบบ
<laughs> อ๋อพอมึงคนนี้ไม่เมินมึงปุ๊บมึงหันไปหาน้องอีกคนนึง
ผมหาคนใหม่เลยเพื่อช่วยเหลือ
เราว่าเฮ้ย
นั่งตรงนี้ว่างตรงนี้ว่าง
มีที่ขอร้อง นั่งหน่อย
มันไม่นั่งอ่ะมันก็ไม่นั่งเหมือนเดิมอ่ะพี่
เด็กก็ไม่ไปนั่งอีก
เพราะอะไรวะผมไม่เข้าใจเลยสุดท้ายก็คือผมก็ฝืนยืนอยู่ไอ้หลังเด็กคนนั้นคือมันไม่นั่งมึงไม่นั่งกูก็ไม่นั่งก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย
มึงไม่ลองถามน้องเขาเลยอ่ะ
ถามว่าอะไรทำไมไม่นั่ง
มึงไม่นั่งทำไมไม่นั่ง
เขาอาจจะลงป้ายหน้าได้มั้งแต่ไม่คุยกับผมไงพี่
ไอ้ลงป้ายหน้าเรื่องกูเรื่องเดียวกันเลย
ตอนเรื่องเดียวกัน
เหมือนกัน
แล้วกลับไปนั่งไป
ไม่นั่งลงไปตามเขาเลย
กูอยู่ไม่ได้แล้ว
รถตอนนั้นรถเมล์รถแน่นเลยแล้วมีคุณลุงคนหนึ่งอ่ะกูก็เหลือไปเห็นตรงนี้อ่ะมาตั้งแต่เมื่อไหร่ กูก็เลยลุกลุงนั่งครับคุณลุงเขาก็เฉยๆเหมือนที่มึง
มองแล้วก็มองไป
มอง
ผมแนะนำนะครับคนที่แบบมีคนมาเสนออะไรเราแบบให้นั่งตรงนี้ถ้าคุณไม่นั่งมันไม่ผิดหรอก
ไม่
แต่คุณตอบได้นะครับ
ใช่ตอบได้แต่คุณลุงนี้ไม่ตอบคุณลุงนี้เดินผ่านกูไป แล้วก็ลงตอนที่รถกำลังจะจอด
อ๋อพี่ไปเรียกเขาตอนเขาจะลงอยู่แล้ว
ใช่ ก็โผล่มาตอนไหนไม่รู้อ่ะ
แต่เขาก็ไม่พูดอะไร
ซึ่งกูอ่ะไม่สามารถนั่งได้เหมือนที่มึงบอกนั่นแหละกูรู้สึกแปลกๆตอนนั้นกูก็เลยเดินลงตามลุงไปด้วย
คนแน่นไหม แน่น
นั่นเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยพอแน่นน่ะเสียงเราที่เปล่งออกไปอ่ะด้วยความเป็นฮีโร่ที่เราเชิญชวนอ่ะ
ผ มนึกภาพออกเลย
มันเป็นเสียงแปลกๆทันทีเลยว่าลุงนั่งไหมครับแล้วมีเสียงคำเดียวไม่มีเสียงตอบมีแค่เสียงหายใจของลุงที่เดินลงไปแล้วก็มีเสียงหายใจอีกคนหนึ่งที่คือกูที่หายใจตามลุงลงไปด้วยไปยืนที่ป้ายรถเมล์ที่ไม่ใช่ป้ายที่กูจะลงด้วย
ตามลุงเลยลุง
กูก็เลยยืนตรงป้ายรถเมล์นั้นเพื่อรอสาย
เราใส่ต่อมา
ใช่สายนี้แหละที่เป็นเบอร์คันใหม่
ส่วนลุงก็ไป สายเดิม
<laughs> ไปยืนแบบเอ๊
ทำไมไม่นั่ง
ะทำไมกูอยู่ตรงนี้
ใจ นักเลงจึงปวดร้าวเจียนตาย
<laughs> กูลงตรงนี้ทำไม
ทำไม
<laughs> เหตุการณ์นี้เติ๊ดเหตุการณ์นี้จักรวาลมาเวลและ DC พังทั้งคู่เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เละทั้งคู่เมื่อกี้ไงไม่มีใครตอบรับเราเลย
สุดท้ายแล้วการที่เราจะช่วยเหลืออะไรใครต่อให้ผลลัพธ์มันจะออกมาดีอย่างน้อยเราก็มีความตั้งใจที่ดีแบบซูเปอร์ฮีโร่
อืม
โอเค นี่ก็คือเรื่องราวแบบการเสียสละช่วยเหลือมันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรแต่ว่าก็เป็นเรื่องราวที่พยายามจะช่วยคนอื่นแต่ว่ามัน fail นะผมว่าเรื่องการเอาที่นั่งให้คนอื่นน่าจะมีเยอะ ใครมีเรื่องราวอะไรแบบนี้ก็พิมพ์มาเล่าให้กันฟังได้นะครับโอเคก่อนไปนะครับขอพูดถึง LINE MAN สักรอบนะครับ
ฮีโร่โปรคุ้มอิ่มโค้ดโค้ด
โปรเด็ดนะครับแบรนด์ดังเพียบลดสูงสุด 60%
แล้วก็ยังมีโค้ดส่วนลดนะครับเก็บเพิ่มในแอปได้อีกสูงสุด 30%
พิเศษนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยใช้มาก่อนนะครับมีส่วนลดเพิ่ม 60% สูงสุด 80 บาท
ตั้งแต่วันนี้ถึง 5 กรกฎาคม 64 เท่านั้นนะครับ เหรอ
ดีมากโปรนี้ผมบอกเลยดีมากลดเยอะจริงๆสำหรับวันนี้นะครับกินไปคุยไปกับแคมเปญฮีโร่โปรคุ้มอิ่มโค้ดโค้ดและเรื่องราวซูเปอร์ฮีโร่เท่ๆของพวกเรา ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา